คลิปนี้จะเจอกันที่สถานีราชบุรีนะครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถเข้าจอดนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณที่37นะครับ กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ เอาสตอม4129นะครับ ทำเวลาดีอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับ ล่าช้าแค่7นาทีนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ
กรุงเทพสุไหงโกลกนะครับ ก็ทำเวลาดีมากเลยนะครับล่าช้าแค่7นาทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิป ก่อนหน้านี้นะครับ ธรรมดาที่262นะครับก็มาตามเวลานะครับ
โปรดทราบครับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 37รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกครับ
แล้วก็ ส่วนพิเศษที่ 31 นะครับ ก็ล่าช้าแค่ 10นาทีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าขบวนรถ ทำเวลากันได้ดีเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไม่พอขายนะครับ <laughs> ป้าต้องวิ่งกลับมาเอาอีกรอบนะครับ
สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37เมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหัวหินและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไป
ก็ขายดีนะครับก๋วยเตี๋ยวปลาราชบุรีนะครับ กล่องแค่10 บาทนะครับก็กินง่ายนะครับ <laughs> เกือบหมดเลยนะครับ ผมใส่จะหมดเลยครับ เรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ถ่ายตรง กับวันเสาร์นะครับที่ 16 กรกฎาคม 2565 นะครับ <laughs> ป้าบอกเหนื่อยเลยนะครับ เจ็บเท้าอีกต่างหาก <laughs> เหนื่อยด้วยเจ็บเท้าด้วย
60
ครับผม
60วิ่งขนาดนี้
สุดยอดแล้วครับป้า